สวัสดีครับนะครับ สวัสดีเด็กๆชั้นป.3 นะครับ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรามาคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือการสถาปนานะครับของอาณาจักรไทยนะครับ สัปดาห์ก่อนครูได้อธิบายนะครับ เรื่องของ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ หรือพ่อขุนบางกลางหาวนะครับ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของ กรุงสุโขทัยนะครับ หลังจากกรุงสุโขทัยล่มสลายนะครับ ก็ได้มีการ สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นนะครับ ซึ่งกรุงศรีอยุธยานะครับ มีพระปฐมกษัตริย์นะครับ ก็คือพระเจ้าอู่ทองหรือพระ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูมีคลิป นะครับ พระราชประวัติของพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับ ให้เราได้ฟังได้ดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติพระเจ้าอู่ทองพระปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา มาฟังพระราชประวัติตามจดหมายเหตุโหรระบุว่าพระเจ้าอู่ทองรามาธิบดีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ขึ้น8ค่ำเดือน5ปีขานจุลศักราช676ตรงกับปีพ.ศ. 1857แต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าพระเจ้าอู่ทองพระราชสมภพที่ไหนและท่านมาจากเมืองไหน โดยเอกสารทางประวัติศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศต่างก็ขัดแย้งกันโดยมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับที่มาของพระเจ้าอู่ทองสรุปได้ดังนี้ที่มาของพระเจ้าอู่ทองแนวความคิดที่1พระเจ้าอู่ทองมาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแนวความคิดของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ในปัจจุบันแนวความคิดนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว เนื่องจากการสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีของอาจารย์มานิต วัลลิโพดมที่เมืองอู่ทองแล้วพบว่าเป็นศิลปกรรมสมัยทวารวดีตอนปลายซึ่งอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ดังนั้นเมืองอู่ทองจะต้องร้างไปก่อนสมัยพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาราว 200 ปีในความคิดที่สองพระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มผู้ปกครองทางเหนือในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่าพระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าพรหมกุมารมีต้นวงอยู่ที่เมืองเชียงแสนหรือแคว้นโยนกนคร ต่อมาพระเจ้าพรหมได้อพยพผู้คนมาสร้างเมืองที่เชียงรายหรือเวียงชัยปราการ ซึ่งต่อจากนั้นกษัตริย์แห่งเวียงชัยปราการที่ปกครองสืบต่อกันมาได้ถูกเมืองสุธรรมวดีลุกราน จึงได้อพยพมาอยู่แถบบริเวณเมืองไตรตรึง และได้อยู่ต่อสืบกันมาหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งถึงพระเจ้าอู่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แนวความคิดที่ 3 พระเจ้าอู่ทองเป็นชาวจีน อันนี้ก็เป็นเพียงการอ้างอิงจากพงศาวดารฉบับวันวลิต อีกทั้งก็ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุน ข้อสันนิษฐานนี้จึงไม่มีน้ำหนักมากพอเช่นกัน แนวความคิดที่ 4 พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองเพชรบุรี ที่กล่าวถึงในจดหมายเหตุของลาลูแบร์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รวมทั้งยังมีตำนานที่กล่าวอ้างอิงอยู่บ้าง โดยกล่าวว่า สมเด็จพระบรมราชาสถาปนาพระพุทธไตรรัตนนายกได้1 ปี ก็เสด็จออกผนวก พระองค์ได้ทรงสถาปนาเจ้าชายวรเชษฐ์ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ครั้นพระองค์ลาสิกขาแล้ว ก็โปรดให้เจ้าชายวรเชษฐ์ไปครองเมืองเพชรบุรี ซึ่งตำนานระบุว่าต่อมาก็คือพระเจ้าอู่ทอง แนวความคิดที่ 5 พระเจ้าอู่ทองอยู่บริเวณอยุธยานี้เดิมอยู่แล้ว ซึ่งเดิมพระองค์เป็นเจ้าเมืองอโยธยา เมื่อเกิดโรคระบาดก็ทรงย้ายผู้คนและเสด็จมาสร้างเมืองใหม่ที่บริเวณที่เป็นกรุงศรีอยุธยาในปัจจุบัน แนวความคิดที่ 6 พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองลพบุรี โดยอ้างหลักฐานทางลายลักษณ์อักษรจากชินการมาลีปกรณ์กล่าวถึงกษัตริย์จากเมืองอโยธยปุระเสด็จมาจากเมืองกัมโพชหรือลพบุรีในปัจจุบัน มายึดเมืองชัยนาทหรือพิษณุโลกในปัจจุบัน จากนั้นทรงตั้งขุนนางชื่อวัตเดชหรือขุนหลวงพระง่วงครองเมืองสุวรรณภูมิ และมีญาติของวัตเดชได้อภิเษกกับพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไปยังเมืองอโยธยปุระ แนวความคิดที่ 7 พระเจ้าอู่ทองทรงอพยพหนีการกบฏของทาสชาวเขมรจากนครวัด โดยมีหัวหน้าทาสที่ก่อการกบฏนามว่าแตงหวาน ตระซกประเอม ซึ่งพงศาวดารเขมรฉบับล่าสุด ได้อ้างว่าตระซกประเอมนี้คือบรรพบุรุษต้นกำเนิดของชาวเขมร และชินการมาลีปกรณ์แห่งล้านนาที่ได้บันทึกว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากแคว้นกัมโพชก็ตรงกันว่าแม้พระองค์จะอพยพมาอยู่อยุธยาก็ยังคงเป็นกษัตริย์ของกัมโพชหรือนครวัดดังเดิม สรุปตามหลักฐานและโบราณคดีที่มาของพระเจ้าอู่ทองในแนวความคิดที่ 4 5 และ 6 สามารถผนวกรวมกันได้ กล่าวคือเจ้าชายวรเชษฐ์ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมราชา กษัตริย์แห่งอาณาจักรละโวหรือลพบุรี ในแนวความคิดที่ 6 ต่อมาพระราชบิดาโปรดให้เจ้าชายวรเชษฐ์ไปครองเมืองเพชรบุรีตามแนวความคิดที่ 4 และหลังจากนั้นพระราชบิดาเสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าชายวรเชษฐ์ทรงกลับมาครองเมืองอโยธยาตามแนวความคิดที่ 5 จากนั้นก็ได้เกิดโรคระบาดจึงทรงย้ายมาที่เมืองอยุธยาในตำแหน่งปัจจุบัน พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในราชวงศ์อู่ทองแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงสถาปนาเมืองหลวงขึ้นในบริเวณที่หนองสโหน เมื่อจุลศักราช 712 ปีขาน โทศก วันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 5 เวลา 3 นาฬิกา 9 บาท ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 1893 พระราชปรมาภิไธย สมเด็จพระรามาธิบดี หลังจากขึ้นครองราชย์ พระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์ผู้ครองเมืองอู่ทอง แคว้นสุพรรณภูมิ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรบรมมหาจักรพรรดิศรราชาธิราช ในองค์การช่างน้ำ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบรมจักรพรรดิราธิราช ในกฎหมายลักษณะอาญาราช สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุรินทรบรมจักรพรรดิศรบวรมหาธรรมิราชาธิราช ในกฎหมายลักษณะอาญาหลวง พระราชกรณียกิจ การสงครามกับเขมร ในสมัยของพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอมหรือเขมร ซึ่งมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเสมอมา จนกระทั่งกษัตริย์ขอมสวรรคต พระราชโอรสนามว่าพระบรมลำพงได้ทรงขึ้นครองราชย์ ซึ่งพระบรมลำพงนี้ก็ได้แปรพักไม่เป็นมิตรไมตรีต่ออยุธยา พระเจ้าอู่ทองจึงทรงให้สมเด็จพระราเมศวรยกทัพไปตีเขมรหรือกัมพูชา รวมทั้งทรงให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว ทรงให้ยกทัพไปช่วยตีเขมรด้วย ซึ่งก็สามารถตีเมืองนครธมแตกได้ โดยพระบรมลำพงได้สวรรคตในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงได้แต่งตั้งปาสัตว์พระราชโอรสของพระบรมลำพงขึ้นเป็นกษัตริย์ขอมแทนค่ะ สำหรับในด้านกฎหมายทรงตรากฎหมายดังนี้ พระราชบัญญัติลักษณะพยาน พระราชบัญญัติลักษณะอาญาหลวง พระราชบัญญัติลักษณะรับฟ้อง พระราชบัญญัติลักษณะลักพา พระราชบัญญัติลักษณะอาญาราช พระราชบัญญัติลักษณะโจร พระราชบัญญัติเบ็ดเสร็จว่าด้วยที่ดิน พระราชบัญญัติลักษณะผัวเมีย ในด้านการศาสนา ทรงโปรดให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ สร้างในปีพ.ศ. 1876 วัดป่าแก้ว สร้างในปีพ.ศ. 1900 วัดพระราม สร้างในปีพ.ศ. 1912 การสงครามกับสุโขทัย รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยานั้น คาบเกี่ยวกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สุโขทัยมิอาจต้านทานความแข็งแกร่งของอยุธยาได้ แม้ว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยจะเสด็จไปประทับที่เมืองสองแควหรือเมืองพิษณุโลกเพื่อเตรียมรับศึกอยุธยาแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายพระมหาธรรมราชาลิไทยก็ทรงคิดว่าคงจะต่อสู้กับอยุธยาไม่ได้ จึงได้เจรจาประนีประนอมยอมให้กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีคู่กับกรุงสุโขทัย และทั้งสองนครนี้ก็เป็นไมตรีต่อกันมาจนตลอดราชการของพระองค์ ด้านการค้าและสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ ในด้านสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ในช่วงสมัยที่สร้างกรุงศรีอยุธยาแรกๆนั้น ฝรั่งกับญี่ปุ่นยังไม่ได้เข้ามาค้าขาย แต่จะมีการค้าขายกับเมืองจีน แขก จาม ชวา มาลายู ตลอดจนอินเดีย เปอร์เซีย และลังกา ที่มีการค้าขายกันมานานแล้ว สำหรับการค้าขายกับจีนนั้น ราชวงศ์อู่ทองของไทยตรงกับราชวงศ์หมิงของจีน พระเจ้าหงอู่แห่งราชวงศ์หมิง เมื่อทราบว่ากรุงศรีอยุธยาตั้งเป็นอิสรภาพแล้ว ก็แต่งตั้งให้หลุยจงจุนเป็นราชทูตเข้ามาเจริญพระราชมัยตรีถึงกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทองจึงทรงแต่งตั้งให้ราชทูตออกไปเมืองจีนพร้อมกับราชทูตจีนเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนในคราวนั้นด้วย สำหรับพระมเหสี ไม่ปรากฏพระนาม ทรงเป็นพระขนิษฐาในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพระง่วง สำหรับพระราชโอรส ก็คือ พระราเมศวร พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทอง เสด็จสวรรคตในปีระกา พ.ศ. 1912 ทรงมีพระชนมายุได้ 55 ชันษา ตั้งแต่ปี พ.ศ. 1857 ถึง 1912 พระองค์ทรงครองราชสมบัติ 20 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 1893 ถึง 1912
เป็นไงบ้างครับพระราชประวัติของพระเจ้าอู่ทองนะครับ ซึ่งมีพระกรณียกิจมาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะการ เจริญสัมพันธไมตรีกับหัวเมืองต่างๆนะครับ การค้าขายกับ เมืองต่างๆนะครับ และก็มีการเอาการปกครองแบบสุโขทัยแบบขอมมาประยุกต์ใช้นะครับ ในสมัยอยุธยานะครับทำให้ประชาชนมีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งมีการสืบทอดหลายๆรุ่นนะครับ กว่าที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนะครับ นั่นคือพระราชกรณียกิจและพระประวัติของพระเจ้าอู่ทองนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ